สูตรลาวพัฒนา 23 กรกฎาคม 2568 ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้มาดูสูตรลาวพัฒนานะครับ และ รับชุดสรุปแนวทาง ในทางนี้นะครับ มาดูตัวเลขงวดที่แล้วก่อนนะครับ สำหรับลาวพัฒนาที่ออกงวดที่ผ่านมานะครับ บน 42 ล่าง 19 มีตัวเลขที่เข้านะครับ ในสูตรที่ 2 เข้า 91 ตัวกลับ 19 ส่วนเลขเด่นเลข 2 มาบนนะครับ มาดูสูตรที่เข้านะครับ สูตรที่ 2 หลักการคิดนะครับ ใช้หลัก 10 บวกหลักหน่วย 2 ครั้ง และบวก 4 คงที่นะครับ จากนั้นต่อด้วยบวก 1 แต้ม ต่อด้วยบวก 2 แต้ม และต่อด้วยบวก 1 แต้มนะครับ โดยสถิติของสูตรนี้นะครับ เริ่มในงวดแรกออก 62 เข้า 26 ตัวกลับ ต่อมาออก 69 เข้า 69 ต่อมาออก 91 เข้า 91 ต่อมาออก 10 เข้า 01 ตัวกลับ ต่อมาออก 42 เข้า 24 ตัวกลับ และงวดที่ผ่านมานะครับ ลาวพัฒนา ออกบน 42 ล่าง 19 เข้า 91 ตัวกลับ 19 นะครับ ต่อไปทำในงวด 23 กรกฎาคมนะครับ ใช้เลขงวดที่ผ่านมา 1942 นะครับ ได้ 4 บวก 2 บวก 2 และบวก 4 คงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับ 12 ได้เลข 2 บวก 1 แต้ม ได้ 3 บวก 2 แต้ม ได้ 5 บวก 1 แต้ม ได้ 6 จากนั้นจับคู่ตัวเลขทั้งหมดในเลขดังนี้นะครับ 23 25 26 35 36 และ 56 นะครับ นี่ก็เป็นตัวเลขของสูตรที่ 2 ในวันนี้นะครับ ต่อไปมาดูอีกสูตรที่แอดมินเตรียมมานะครับ เป็นสูตรที่ 1 สูตรใหม่นะครับ ใช้ข้อมูลลาวพัฒนาในการคิดนะครับ ใช้หลักร้อยบวกหลักสิบและบวก 9 คงที่นะครับ จากนั้นต่อด้วยบวก 2 แต้ม ต่อด้วยบวก 2 แต้ม และต่อด้วยบวก 3 แต้มนะครับ โดยแอดจะทำย้อนกลับไป 4 งวดนะครับ เริ่มในงวดนี้นะครับ ได้ 9 บวก 8 และบวก 9 คงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับ 26 ได้เลข 6 บวก 2 แต้ม ได้ 8 บวก 2 แต้ม ได้ 10 ได้เลข 0 บวก 3 แต้ม ได้ 3 จากนั้นจับคู่ตัวเลขทั้งหมดในเลขดังนี้นะครับ 68 60 63 80 83 และ 03 นะครับ ผลออกลาวพัฒนาที่ออกในวันนี้นะครับ บน 30 ล่าง 91 เข้า 03 ตัวกลับ 30 นะครับ งวดต่อไปนะครับ งวดต่อมาได้ 1 บวก 3 และบวก 9 คงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับ 13 ได้เลข 3 เลข 5 เลข 7 และเลข 0 นะครับ จับคู่ตัวเลขทั้งหมดในเลขดังนี้นะครับ 35 37 30 57 50 และ 70 นะครับ ผลออกลาวพัฒนาที่ออกในวันนี้นะครับ บน 37 ล่าง 10 เข้า 37 นะครับ งวดต่อไปนะครับ งวดต่อมาได้ 0 บวก 3 และบวก 9 คงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับ 12 ได้เลข 2 เลข 4 เลข 6 และเลข 9 นะครับ จับคู่ตัวเลขทั้งหมด มีเลขดังนี้นะครับ 24 26 29 46 49 และ 69 นะครับ ผลออก ลาวพัฒนาที่ออกในวันนี้นะครับ บน 69 ล่าง 42 เข้า 69 และ 24 ตัวกลับ 42 นะครับ งวดต่อไปนะครับ งวดต่อมาได้ 2 บวก 6 และบวก 9 คงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับ 17 ได้เลข 7 เลข 9 เลข 1 และเลข 4 นะครับ จับคู่ตัวเลขทั้งหมด มีเลขดังนี้นะครับ 79 71 74 91 94 และ 14 นะครับ ผลออก ลาวพัฒนาที่ออกในวันนี้นะครับ บน 42 ล่าง 19 เข้า 91 ตัวกลับ 19 นะครับ ต่อไปจะเป็นในงวด 23 กรกฎาคมของสูตรที่ 1 นะครับ ได้ 9 บวก 4 และบวก 9 คงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับ 22 ได้เลข 2 เลข 4 เลข 6 และเลข 9 นะครับ จับคู่ตัวเลขทั้งหมด มีเลขดังนี้นะครับ 24 26 29 46 49 และ 69 นะครับ นี่ก็เป็นตัวเลขของสูตรที่ 1 ในวันนี้นะครับ และชุดรวมตัวเลขที่อัดได้ในครั้งนี้นะครับ สูตรที่ 1 24 26 29 46 49 69 สูตรที่ 2 23 25 26 35 36 และ 56 นะครับ เลขเด่นเลข 2 และเลข 6 นะครับ มีตัวเลขที่ชน 2 สูตรนะครับ คือ 26 3 ตัวบน 629 625 326 และ 936 นะครับ รอผล 23 กรกฎาคม 2568 นะครับ และ รับชุดสรุปแนวทางได้ทางนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ